ถึงมันเด
อ่านี่แสบอ่ะ
เดี๋ยวรีบไปล้างไปล้างแล้วหน้าผากแห้ง
เดี๋ยวกลับบ้านรีบล้างหน้า
ผักนะ
อ๋อ
หูก็เน่า
ตั้งนานละ
หน้าผากไม่ได้แพ้ไปเลเซอร์เมื่อวาน
เหรอเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เลเซอร์หนวดนะหน้าผากอะ หน้าผากเลเซอร์สิว
ว้ายหนวดขึ้นขึ้นหน้าผาก
หนวดและเขาด้วยผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้
หมดแล้ว กระเทือนว่ะ
แบบเห็นว่าคุณหมอขาเลเซอร์หนวดแล้วเห็นเห็นในโปรแกรมหนวดและเครา ลามมาเลยทายาชาแบบ
ถอดแว่นแล้วเออ
จริงๆเขาวหลังผสมน้ำแล้วล้างหน้า
ผสมน้ำคืออะไรหรอ
เอาก็จะได้ไม่ต้องทาไงจุ่มหน้าจุ่ม
ก็ลืมถามคุณหมอว่ามันนานไหมเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานแบบตอนหัวเราะกับเพื่อนไม่ได้เลยตึงเลยหน้าแบบ <laughs> ต้องเอาลงมาใช่ มันตึงแล้ววันนี้ก็เลยลอกค่ะ
เดี๋ยวมันก็ตกสะเก็ดแหละ
ไหนลิปสติกหนูทาเองหรือเขาทาให้
เขาทาให้นะคะเนี่ย
สีพี่ไอซ์แจ่มเลยสีมัน
ขนาด ทาไหนคะ
สีพี่ไอซ์ก็แจ่มเลย
สีปากคะ
ไม่ถูกปากลิปสติกลิปสติกลิปสติกตอนถ่ายออกมาของพี่ไอซ์
อ๋อไม่ไม่อันนั้นสีอันนั้นสีแดงแดงของหนูสีส้ม ใช่
แต่ไอเขาจะแต่งโทนสีแดง
อืม
เอองง
ไปมีเรื่อง
สีมันแจ่มคืออะไรแจ่ม
นี่มีมานี่ สลับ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 เออ
หนังที่ลอกมันแจ่ม หนังที่ลอกมันแจ่มคือหรือคืออะไรแจ่ม เออหน้าผากเออเออหน้าผากค่ะหน้าผากเออเออหน้าผาก
ว่ายว่ายแซว
ว้าไม่ได้ยินเหรอ
เอาใหม่ดังกว่านี้ต้องดังกว่านี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ดัง
เอาใหม่แซวดัง
แล้วพากันมานี่แล้ว
เออเออ
หน้าผาก
เออหน้าผากค่ะเออหน้าผากอะค่ะ
หน้าผากหน้าผากคุณหน้าผากมาเออ
เออหน้าผากค่ะหน้าผาก
เออ
ขอจิ้มสักนิดนึง
อ่ะพี่เจ้ามา
เกาไม่ได้ใช่ไหมก็
นี่ก้มให้นี่ก้มให้ นี่
จิ้มเอาก็ได้หนูไม่เกาหนูขอจิ้มนิดนึง
อืม
เล็บอ่ะ
นี่เอา
ให้มันคัน
เ
เดี๋ยว
ที่อื่นเลยให้มันคันที่อื่น
เดี๋ยวมันเป็นเจ็บ
แล้วอะไรมันเกาะอยู่ที่เล็บอ่ะ
นี่แน่
มาแต่ตีให้
อ่านะ ไม่ถ้าคันหน้าก็คันมือเอาเกามือเอาแทน
ดูสิทุกคนรู้ไหมว่า เนฟเป็นคนอันนั้นมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องใบหน้าพอเห็นหน้าตัวเองเป็นยักษ์อ่ะ จะร้องไห้อ่ะ จะร้องไห้ โอ๊ย
เนสสามแม่ครัวเร็วเนสอย่าไป
มาเร็วหนาห่วยมันร้องเพลงพี่พี่เก่งใส่อ่ะทศกัณฐ์มา เนี่ยเป็นแฟนคลับพี่เก่งมีอะไรนะ มีอะไรนะคะ
สามแม่ครัว
แม่ครัว
อ่าเธอโพสไป ไป
บายบาย เขาจะเอาสามแม่ครัวด้วยไม่ใช่เหรอ
บังไหมอ่ะ
แม่ครัว
อุ้ย
โอ้ขอโทษครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ทำไมอ่ะอ๋อต้อง
ได้ได้เดี๋ยวถ่ายให้อันนี้
ถ้าพูดได้ต้องมุมด้านนี้ด้านนี้ใช่ไหม
พี่นี่จะประมาณนี้ประมาณ
ว่าย
อันนี้ไปเก่งนะ นี่ฉันมาถึง
ไบร์ทเอายิ้มหวานๆฝากพี่เขาหน่อยเขาฝากมา ยิ้มหวานๆนะ
อืม
ยิ้มหวาน
มดแหละ
ขอยิ้มมันหวานเหมือนกันลูกนึง ยิ้มหวาน
โชว์น้ำตาลไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นยิ้มหวานเหรอ
เอาไว้ไว้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปล้างหน้าใหม่ สระผมด้วย
เออ หวานมาก
เงืองใช่ เงืองใช่
เขามีคำอะไรของเขาด้วยนะ
ชั้นเดียวแบบหนา
อะไรวะ
แดดมันแยงมา
คือมันต้องใหญ่ขนาดนั้น เล่นใหญ่มาก
อะไรหรอ อ๋อถ้าพี่เก่ง
ยืนห่างกันมาก
เออ
ใช่ใช่มันตกเฟรม
เบียด
เสียงชัตเตอร์ชัวชัวชัวปิดเสียงดีกว่า
เออเนี่ยเสียงทำไมปิดไม่ออกอะเสียงโทรศัพท์แบบกดแล้วมีเสียงตลอด เสียงมันมันตลอดไงต้องไปปิดเสียงอะ
ปิดเสียงมือถือไม่ได้
ปิดเสียงมือถือ
ปิดเสียงมือถือไปเลยอ่ะ
แต่มันก็ได้ feel ดีนะ
ชัวชัวชัวเวลากดรัว
พี่ปิ๊กล่ะ
ไปแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
เฮ้ย ใครนำทางหนู
ขึ้นทางด่วนไง
โอ้ยมาตามเข้ามาเขา
เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนเลย
ระดับเขาแล้ว
ไม่ได้ออกไปแล้วเลี้ยวขวา
ไม่ใช่เบ่งเบ่งตามเข้ามา
ไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เบ่งเบ่งเบ่งตามเข้ามา เบ่ง
ครับ นี่กล่าวว่าถ้าไม่ทันจะเล่นต่อเนี่ย
ไปแล้วอ่ะ
อ้าวเข้าไป
เบ่งต้องตามเข้ามาจริง
เออจริงนะมีเสียงแล้วมันได้อรรถรสกว่า
ๆเคยค่ะ ขามาแต่ขากลับไม่รู้
ไม่ก็ขากลับออกตรงนี้
ขากลับออกทางนี้แล้วก็เจอไฟเขียว
ไฟแดง
ไม่ไม่ก็เลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวขวาเลย
ทำไมเจอไฟเขียวไม่ได้เหรอ
เลี้ยวได้
เลี้ยวขวาเลยเจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยว
ใช่เลี้ยวขวาเจอไฟแดง
เลี้ยวขวาไม่ได้ เพราะว่า
เลี้ยวซ้าย
ต้องพอเจอ
ให้เลี้ยวซ้ายเดิน
กลับรถกลับรถตรงขึ้นทางด่วนเพราะว่าเขาไม่ให้เลี้ยวขวา
เมง
ขวา
เมงเมงเจอไฟแดงอ่ะเมงฟังก่อนเจอไฟแดงใช่ไหมแล้วก็มันจะเป็นเลี้ยวมันจะเลี้ยวขวาไป พอเลี้ยวขวาผ่านไฟแดง
ไม่ได้เลย
อันนี้ได้
เลี้ยวซ้ายไป
อ๋อใช่มันก็ต้องออกซ้ายก่อนแล้วก็ไปยูเทิร์นไง แล้วก็ตรงมาแล้วเธอก็ผ่านไฟแดงเธอก็ขึ้นทางด่วน
ยูเทิร์นมาแล้วผ่านไฟแดงเดิม
เออมานี่
ใช่ใช่มันมีจะมีไฟแดง
ขับตามมาสิ
ที่หลังมาคันเดียวกันได้
ไม่ต้องตามแล้วถ้าถามต่อ
ไม่ใช่ เนเนทขับไปเขาเจอไฟแดงคือพอเนทเลี้ยวอ่ะเนทต้องรีบชิดขวาเลยเพราะว่าทางทางกลับรถมันไม่ไกลมาก เข้าใจไหมก็คือ
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
พอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก็จะไม่ได้เลี้ยว
ชิดขวาเพราะว่าทางกลับรถมันใกล้
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายจะไม่ได้นะ
แย่งพูด
เนทถามพี่หมอทำไม
เลี้ยวซ้ายทีเดียวตัดเลนเลยสามเลน
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย ไปมากลับกลับเลยก่อนที่เกาหน้าก็ว่ากว่านี้
อย่าไปเกา
เดี๋ยวไปเกาหน้าที่บ้าน
ไหนรถจากไหนอ๋อนี่ไงขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
อะไรอะไร
ปวดเลยอ่ะ ปวดรอยเป็นรอย
นี่รถอยู่นี่ค่ะหนู